มาสูงให้พี่น้องบรรยายรายตกันดังของรายการเสียนไปลอยจ้ามือยายปอกคำสองเมื่อใน เตมาต่อใดใครในพี่น้องค่ะเสียงก็ไปลองเสียงกองเสียงหมากเตียกย่ำภายตกวิ่งจอกมีเหนือในหกโมงกลางนะ กวนในจอกมีอันเฮาคากว้างไก่กันไล่ ตื่นมาเหนือในได้ เสียงโคเข้าเตียก ย่ำไม่เฮ กุยกาผ้าป่างเมืองเลียง ไล่หู้อองตีว่า เขาตึกกัน อามาได้เป็นที่จ้องย่อก็กองมู อันพี่น้องเจ้าเมเขาห้องว่ายินเคียนยีกง เสียนตั้งนี่มีเสียนตั้งกว่าเมืองต่างเสียนหนึ่ง มีลองตึกโตเลยทำกัน ต่อถึงมายามหลัก เที่ยวอีเขาคัดใจคำตั้งวันนั่นตีในตาตัด เสียนดังเส เปิ้หุบซึ่งมัน ปีนอทั้งหลาย เมื่อยามลา เก้าโมงสิบโมงก็ตึกยำมันกัน หลายตีหลายตั้งเอาไว้ เที่ยวอีเขาก็ อยู่กว่า อาว่าได้เป็นดังน้ำหูกระทา ดองเน่าตื้อเหลียง เจอใน เป็นเฉยเขากว่าหลายๆ เอสังแลเป็นมาเลยลองนาสิเลปังตึกละจุหมายพุ่งเขาลานว่าย้อนซึกมันหักหลัง คอไรใจ ขุนหมิงเมืองเข จุหมายพุ่งตาพุ่งเกี่ยวเขาว่า มันกวนปังเป็นเยี่ยวยา เย่ากว่า อันเฮาคาเลยทบกันแลปางกุมกันดีคุณมิง ป้าเลยอาตุยาอำเฮ็ดจอมหักหลังเออ เผอหักหลังเผอได้หู กวนให้ดอกกวนให้หนังกันปีนอทั้งหลาย ที่ไหนก็มันมีเอาไว้ลองในเลย หมายพงเขาจังไรเฮียนศึกเสดมาติกวันตา ภายตรงวิ่งจกมีหนังใน กุยกา อันตาพุ่งเกี่ยวเขาลาดว่ามันอ่ำเฮ็ดจอมคอไรใจคุณหมิงเมืองเข ซึกมาเอาคือมินเสดกว่ายำมันเขียนเขาดังหนองเขียวห้า เย่าก็เมืองใดปอทอง เทียงหลายหลายที่ กับในแน่เทียนเนเขา ก้นซึกเขามีลองลู่ซุ่ม ตายมาตั้งนำเลยทั้งหลาย เป็นมาเลยลองมาสีดอซ่าไม้พงตาพงเกี่ยวเขาปีน้องอะไรกับไหนเขาหันว่าอุบต่อมาได้แต่อำบินกันลาดเมียหนึ่งเฮ็ดเมียหนึ่งอุบกันดีคุณมิงเมืองเขยังมีเขเป็นตัวกลางเสียจัดห่างเฮียนบันปังอุบโอคอตกลงตาไหลใจกึดตึกตกกันมีเขมันยังอ่ำเฮ็ดจอมกติสัจจะอันลาดไว้ก็ในไม้พงเขาลาดว่ามันกวนปังไว้ยอลองคอไหลใจดีคุณมิงก็เลยหลู่เฮียนซึ่งเสด็จตึกเวงจอกเมียวเมื่อนั้นพี่น้องขาหันกันไหนไหนแตกกว่าหลายหลายตีหลายหลายตั้งเฮาขาหันถึงกว่าสิบสองโมงกลางวันเยี่ยวก็ตึกเตียกอยู่เสียงหมากตึกปึ้งป้างอยู่ที่เวงจอกเมปีน้องอะไรกวยเข้าไปหันว่าเทียนเขาซิมไลดับหลายหลายเทียนเขามาตายหลายก็มันซุ่มหลายตับมันตายหลายก็อันนี้ก็ไปเตียดโตแน่นอนย้อนว่าเทียนเขากว่าดีวันเลยอามาได้เป็นดังน้ำหูกัดถ้าตวงเนาตื้อเหลียงเที่ยงหลายหลายตีเสียดายในตาดีกว่าดังเมืองต่างสินายอย่าปีออกว่านป้อมาแล้วฮือมินปล่อยเนื้อวันเอาเครื่องลงยำก็ย่อป้อเถียนไอ้ตายก็ก้นมึงก็ให้ตายซ้ำกันเนี่ยอ่ำปันออกวานเนี่ยมันป่องว่าสิ่งนั้นปีนอทั้งหลายเออที่ในกอลีอ้ามไว้ว่าการติ๊กโตยื้อกันมือไหลป้ออ่ำไรเอาคนเมืองเฮ่มากองจอยแน่อ่ำเป้เลยให้ปองจู่ปองเจ้เขาซื้อแน่มันแด่เทียนไอเขาอย่าเอาคนเมืองเฮ็ดโหตบกันย่ำกันอันไหนห้อมว่าเผาเป้ก็มันอยู่เอาความขอในลาดก็ถึงไหลพี่ดอกค่ะกุยกาวันที่นั่นเตรียมได้ออกว่านกวนมานั่นได้เฮ็ดหือแล้วขุดหูเสียได้ลงในดินเนื้อวันเนื้อเอิ่งที่นั่นฮะอ่อนกันม่วนด้วยอันเขายำกันแก้มได้มันเด็กให้อยู่ภายหน้าดังตกดังตกเวงยอกเมกะตีเขายำกันนะแน่ตบกันหลายตีหลายตั้งเอาไว้อันอยู่ในกลางวันสียำนั่น คำพองลานว่ามันเป็นดี ดองเน่า ในโกว่า ปีน้องอะไร บางก็กลาดว่ามันเป็นหิมห้อมกันนั่นกุ้ย จะได้เขาลงมาตัดตั้งอยู่ซ้ำตั้งอยู่ซ้ำเพื่อนคนเมืองสิได้เอา อาร์ พี จี เอาเครื่องลงสิได้ยื้อใส่ซึ่งมาเนอ ไหนก็มีกุ้ยกะ น่าสิได้ปังตึกดีในเด้ ที่ได้ว่าเข้มเรียบอยู่ TNLA ไม้ไอ้พง ต้าพงเกี่ยว ตีเอาตื้อดังในสิได้ซิมเวงจบเมเฮาเปลี่ยนกว่าเวงที่เจ็ดที่แปด เอาอะไรห้ามเอาอะไร จบเมเตียงห้ามเตียง ปีนอทั้งหลาย กวนเนอพื้นดี อ่านหูหันได้ลาดว่าสิ่งกองในมันเคยโมกว่าดัง ง่ายอย่าติดง่ายอย่านิดในโกว่า ตับซึ่งมันดีจอกเมกะ อ่านนั้นเราเทียนเขากว่าตัดตั้งอย่าเฮาซึ่งมันมาเถียงกันนั่นก็หิ อ่านนั้นก็ดียำสองตับที่ในเฮามันเตียกเฮามันไหล อ่ำเรียบกินง่ายเหมือนบนปอกกล้วยเหมือนกัน มันก็มีกล้องมีเหียนในมีโดรนเอาไว้ ปางตึกต่อกว่าเล่วันเมื่อไหน เตอมีภายแล้วภายหนึ่งซุ่มเยอะเหลียวเตอมีภายแล้วภายหนึ่งตายเมื่อเลย ปีหน้าอะไร มันนี่เป็นจังนั้น กับใน ข่าวหน้าซื้อเลยปางตึกปีหน้าเขาตื่นมาไหนไหนตีเลยหันเอาไว้ เตียกยาก ลามมาถึงเจียงวิ่งจกมีนารังตุก กวนวานหิมหอมจื้อนั่นเด้ ขานเจอไว้ ควายโตกันสร้างตีนาเนี่ยอันนี้เมียนดิ เขาหิมสายใจกันสมาก้นวานเนี่ยไปออกวาน อยู่ในวานเผาวานมันนะ ไอ้หมองมันก็เมือกตึกเตียกเหมือนกันป้อมัน เอาหมากควายเฮือหมินเสด็จก็ปล่อยนะวานเนาะ มันดีลาว่าปล่อยจุ้มไม้พง จุ้มก่อการให้เขาเออเนี่ยมันได้เวลาที่ไหน ก้วยกับอันมันเฮ็ดสำเร็จกว่าตื้อคนเมือง ปีน้องอะไร เก้านี้กากานี้เก้าเก้าก็ไม่ได้ยื้อมาก็ไม่ได้ยื้อย้อนสู่เนี่ยไม่ได้เป็นจังนั้นมา ฝากถึง พี่น้องเวงจอกมี ภาวะจากปานกุนอันว่านั้นไว้ลมลามเมามังก็ตาย อ่ำลมลามก็ตายอยู่กุ้ยนั่นก็มีพลตายสี่ก็ กุ้ยกา อันลีเด้ ลูกแป๊ก ขุดหู เฮ็ดลีลีหนึ่ง ป้อหมากเล็กอ่ำเหย่าป้นดีมันหนาตาให้มัน ตกกว่าตกเมียนเฮียงถิ่มมันให้ลุกเทียนลุกประดุยก้นมึงลุกเปียกปดเปียกให้มันเป็นไรกัน ก็ในเฮ็ดเข้มเข้มมีหนึ่งดีไหน มันก็ตึงดีรอดอยู่กุ้ย ปอเขาขามาด้วย กำใน อุบลองจุ่มวันให้โคเขียวกวนเมืองลาดว่า อยู่ด้านค่ายหมอน ยาก็ ปุ่งโบ กูวันได้เหมือนไปกว่าไปมายาก็สารไว้กุ้ยกะเทียนอีเข้าตบซึกมันหิมเกียกเม มันก็เวงเกียกเม จุ่มวันให้หายจ่อย ปอลัน หอยอยู่ในเงือก ตีมาไล่เก่า เออมันปีก็ดีเทียนไอ้ปีก็ดี ไผก็เป็นคนใครเก้าเมืองได้หลายๆอันนี้ โคเขียวได้ว่าจังไหนฮะอำบ้าฮะ กุ้ยกะโคเขียวยามลาดมารังสีป้อน้ำคำ แสนบีลื่นสุดมาโคเขียวไรเลียนตีเปิ้น คอเหมือนวัวเหมือนควายขึ้นรถกินกัน ตีจอกเมก็เรียบตีมา ลายเหลียวกันปีน้องอะไร ตามันจอกอยู่ภายภายก็อยู่เฮ อยู่ภายมันก็อยู่เฮย้อนหาล่ะเลยโคเขียวอยู่ซะมันมาในข้าวรังหกสิบปี เจ้าสือเทียนอ่อนหูสีเข้าออกเข้าออก มีลองก้องไก่ ปันเฮียงจอยเทียมมันมาตาสี อันนั้นก็ ใครจับผักมานั่นเขียนอีกเขาหนังฮือเขาเรียมลืมล่ำด้วยเฮาเหมือนวัวเหมือนควายขึ้นรถขึ้นก้าเหมือนหนังน้ำคำ หนังฮือเวเนี่ยห้ำแบบเหมือนหนังเจล้านเมืองอยู่ยังก็เสียนมีเจนใน ขามตายเตียนเขียนอีกเขาจะได้ยื้อมาเนอะนี่ก็มันหลุดเลือกเสียนดังขึ้นได้เด้ เปิ้นมีเงียนฮะเปิ้นอำเลยมีเงียนจะเนี่ยเฮาหลุหาเสียนดังหรือหางกุยกา ปาตีโคเขียว อันเป็นควันเต้าปองจู้ปอดของ มันดีขึงไล่ไหลสิบกว่าลีอ่านไว้ปีนอนอะไร อย่าว่าที่เอาห่มลมกวนในวิ่งจกเมจึงนั้นจึงไหนล่ะเอาตูเจ้าเก่ากุ้ยยังอ่ำลอด ยังไรเลียนเอียนไปนับตีป้อมไล เพราะว่าใครไล่เข้าสารน้ำหมีน้ำมัน ขอนเงินขอนกาซึ่งนั้นเออซึ่งไหนป้อด่านก้นเมืองเป็นคาลิบเขา ติดหนีเขาก็โลตั้งตั้งดีเขาเฮ็ดกันอ่ะเปลี่ยนดินวันเมือง สางเล่า สางเล่าสิได้ใครสังก็ย้อนดีก้นเมือง หน้าซึกปังตึกตีในเฮ็ดสังไห้เบ้าลองคู่เขียวซ้ำลานี่มันก็ได้เคยทำย้อนว่าคายหมอน และปุ่งโวในมันติดใส่ จอกนี่ อยู่จำจำกัน ตั้งซึกมันก็มีเนี่ยก็ในพื้นที่เปิ้นหัน กับนั่นแหละจุ่มบ้านให้ใน มันเป็นอีสังล่ะ ไม่ได้ตึกเผา ไม่ได้อยู่เจียงหือ เผาเปีก็อยู่เจ้ามันก็เกาเตะตีว่าจังนั้นนี่ พอมันมีน้ำกัดได้มันเดียมได้ยื้อเสือว่านก้นเมืองเจียนไอเดียมได้เข้ามาในว่านก้นเมืองน่ะสู้ยื้อกันที่ตับก็ยื้อ
เฮ้ย ยายคำยายิมพี่
ไม่ได้เป็นจังไง เวกาวันให้ได้ได้ กวนเมืองใดก็ได้หู้อาแก้งเลยไล่เฮ็ดปลายวนหมออ๋อมาเลยเป็นก้นลงเขาที่วันให้นี่ เออย้อนว่าซื้อตั้งแต่ได้ เป็นลูกหลานกวนเมืองใดใจ อำพองเลยเลยขอสั่งนังเหนือเมีย กวนเท่าวนขี่วันให้นั่น มันอีกขึงไล่ไหลตีอยู่จอมไผ่ อยู่จอมมันก็อยู่ให้อยู่จอมเถียนเองก็อยู่แฮลื่นสุดมา ประมาณเป้โคเขียวได้อยู่ยาก ป้อเถียนเป้โคเขียวก็อยู่ยาก อันนี้ได้อยู่ที่ลองเตียบตัดของสู่เจ้ากะ อำจะว่าเสียนไปมีคอสั่งมีอาณาหรือสู่เจ้าเสียใจก็อยู่เจ้ามัน ปีหน้าหลายก็สืบปักตาเสียด้วยเงาลายที่ไหนอีกหนึ่ง ไม่ได้เป็นกว่าสิ่งหือ ตีเป็นกว่าไล่เหรอ ภายเกียรติขี้ก้นมึง อามนั้นก็ตัวเผาตัวมันเผาใครได้ได้ห้ามใส่ใจ มองมันไม้พงเผาเป้ก็มันอยู่ เตเป็น ปลองปีนี้ เมืองเขียนเอ อันซิมไลเวงที่เปียดที่กอง กุยกาเนไกในเด้ ปึ้งปัง ลู่ตายเพกึ่งก้าง ไปเลยหัน สิงกองก็ดึกเตียกอยู่ย่ามเดียว เฮาคาก็ด้วยกันแทน ตามคำไว้วัน พอมีข่าวขึ้นตันว่าเขียนเอตายก็คือมันซุ่มหลายตับ กวนเมืองซ้ำยาหมากห้ามยาจากมันจะในเอตีข้าจะเสียมาสลางต่อไต่ใครในพี่น้องค่ะ มาสู่ค่ะ